สบายดีสวัสดียามแรงๆเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วจ้า มิวกี้สวัสดีจ้าป้าลุงไว้ สวัสดีจ้าป้าลุงทุจ้าทุจ้าไว้ไว้ เบิ้งนะบอกบ่เห็นตามบ่เบิ้งนะทุจ้าทุจ้าอือทุจ้าดีๆ เพิ่นฮู้เรื่องนะเพิ่นบ่อยากเห็นพี่น้องเอ้ย บางเถื่อก็เห็น เวลาบ่ได้ถ่ายคลิปนะเฮ็ดดีดีดอกเวลาบอกนะ ทุจ้าดิ ทุจ้า ทุจ้างามๆทุจ้าสวยๆไว้ ทุจ้าสวยๆ ทุจ้าสวยๆ เห็นกินยังบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้เฮ็ดผู้ใหญ่กินยังนี่ ให้อย่ากินน้ำแต่ว่าเถื่อของเพิ่นกินบ่ได้มันเผ็ดมันยังเนาะ ที่แต่บ่เห็นปากติงกินยังก็บ่ได้เลย กินขนมเป็นแล้วจ้ามิวกี้กินขนมเป็นแล้วจ้านมนี่แห้งหมัก นมจืดละคายทิ่มป้อนมหวานเลยกินแซ่บคัก รู้จักเถอะเอ้ยนมจืดบ่อยากกินอีกได้ ปะปะเลาะเลาะเลาะ เลาะ บรรยากาศรอบๆตัว มันกำลังใกล้จะมืดเนาะพี่น้องประมาณเกือบเกือบหกโมงเนาะ บรรยากาศรอบๆตัวน่ะสิเป็นทางออก ใบมะขามป่งจนสิแก่ไปเลยพี่น้อง หัดปีนี้บ่มีแมงขนูนเนาะแต่เก่ามีแมงขนูนมาจับได้กลางคืนเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีปีนี้จักเป็นหยัง อันนี้ด้านนี้สิเป็นที่ของเขาเจ้า แล้วก็สิมีน้องสะอยู่หั่น นี่อาหารแรงจ้าพี่น้อง คั่วเป็ด คั่วเป็ดผู้ใหญ่กำลังสิมืดเนาะ อึ๊บ อืม ข่อยเตรียมหม้อต้มเนาะเพิ่นสิ ได้บ่แล้วต้มเพิ่นสิอัน สิหยังเกาะเฮ้ยเลือดแปลงบ่ แล้วก็กระดูกมันเนาะตอนกระดูกมัน บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
งั้นก็สิลองเฮ็ด
ใส่ใบมะขามอ่อนมันอย่างมืดๆเนาะพี่น้อง เออกระเทียมดับกลิ่นคาวหัวข่าหัวจังไคเนาะข่อยสิเป็นคนเตรียมหม้อต้มไว้ กระเทียมบ่พอก็ทุบตื่มซะอีก ทุบแบบนี้แล้วก็จังเอาเปลือกมันออก แล้วหม้อก็ใส่ไปแล้วแหละแต่ว่าบ่พอเดี๋ยวสิเอาเปลือกมันออก เปลือกมาเนาะมาว่าทันกินข้าวแล้วนำต้มเป็ด หม้อพดแต่หึงเลยพี่น้อง ค่ำมืดตื่นตาแล้ว ขอบคุณกินแล้วก็เจ้ารถเลือกแปลงบ่เคยกินแล้วก็บ่กล้ากินเนาะพี่น้อง
โลด กินแล้วสิติดใจ
บางคนคือว่าแซ่บแต่เธอเลือดแปลงยากถูกพ่นพ่นเก็บเอา <laughs> กระเด็นติดพาเฮือนหูหลอดลมมานะไหม
ยังก็บ่ให้เรือนะ
หลอดลมเป็ดหลุด ปิดไว้พามันเปื่อยโอ้ยคิดว่าน้ำลายบ่ได้ลายอีกได้เผื่อมันเปื่อยมันวกวกซ้ำอีก โอ้ตอนเป็ดบักละลายเนาะ
เป็นบางไงเด้
อืม ปลามันผดเนาะพี่น้องใส่ส้มใบมะขามน้ำข้นๆเมื่อกี้นี่ลวกเป็ดอันนี้เนาะก่อนสิเอานี่ลงไปลวกเนื้อเป็ดที่เพิ่นจะเห็ดเลือดแปลงนะ อัดฝาไว้ก่อนมันผดมันเปื่อยเนาะ
มันมันมันยังมันยิบ
เออ
หัวเลยเด้
ดีนะ มันจำนั้นได้
อันนี้ลวกพอประมาณนะพี่น้องเพิ่นจะเห็ดเลือดแปลง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วก็ซอยซอยมันเป็นตอน
ฮ้อนคัก
บ่ฮู้ ไผฮู้จักนะเนาะแล้วก็เคยกินเนี่ยเนาะพี่น้องฝั่งไทย เลือดแปลงเป็ด
ลาบเลือดเป็ดนะ
เขาเอิ้นว่าลาบเลือดเป็ดเนื้อสุกแต่ว่าเลือดผ่าน้ำร้อนบ่
แม่น
เลือดผ่าน้ำร้อน
ถ้าน้ำบ่ได้ฮ้อนบ่ได้ดอก
น้ำพอดีบ่น้ำอุ่นๆเติบแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นยังสิไปคั่วอยู่เนาะนี่มีส้มใบมะขามติดมานำพอลวกในหม้อน้ำต้มเป็ดกิน
มันถ้าได้เป็ดตัวนี้
มันสดๆมันอ้วนได้เป็ดผู้ตกใหญ่หนึ่งอ้วนอ้วน หัวใจมันบ่นี่ เห็ดเลือดแปลง
หั่นให้กับเจ้า
พ่อเพิ่นน่าเสียดายอันเพิ่นยากอยากกินบ่ได้เนาะมัน
กินได้อยู่หรอวะเป็ด
เออได้แต่ว่าอันกายภาพใส่
กินได้แล้วพักแต่
แต่ว่าบ่ได้ใส่ผักอันนั้นเนาะ
แต่ว่า อ่า
ใส่ก็ใส่แต่ผักเสริมกับ
อ่า
ผักเสริมเรากินได้เนาะ
เสริมหัวสิไข่กับพ่อ
ให้โยกส่งเราไป
เออก็เอาแต่ผักเสริมมันเด้ใส่ก่อน
ตัว
ตัวใดเรากินบ่ได้ก็จะพาใส่ก็แยกออกมาให้แล้ว แม่น้องแพรวเพิ่นซอยอยู่ น้องน้องแพรวเบิ่งมิวกี้ถ่าพี่น้องคอยก็ซอยเพิ่นเห็นอันนี้นี่คนคลองเข้าบ้านนี่ เพราะว่ามิวกี้นอนเธอเดียวเห็นเพิ่นอยากนอนเพิ่น ก็มาถ่าเบิ่งบัดเพิ่นปรุงเนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นเครื่อง
อันนี้ก็เจ้าอันนี้บริปรุงยังไรได้นี่แต่ตอนขั่วแล้วใส่
ใส่เกลือ
ขั่วใส่กับแป้งนัว
เกลือแป้งนัว
เกลือไม่ได้ใส่ใส่แต่แป้งนัวเพราะเกลือมันอยู่ในเลือดอยู่แล้ว
เกลือใส่ในเลือดบ่ข่อยบ่เคยเห็นเขาเฮ็ดจักเทื่อ
ใส่น้ำปลาเด้
แล้วก็อันในเพื่อนก็บ่เคยมีไผเฮ็ดจักเทื่อบ่จอนสิมาลองเฮ็ดเทื่อทวิต
เป็นหมูหรือจะเป็นจ่าเด้
สิเป็นอะไรหรือบ่
อืม
ถ้าอันมันเฮ็ดเป็นดีๆแบบว่าข้างๆนี่มันเลือดมันกำกาบบ่
เริ่มเป็นวุ้น
เป็นวุ้นเลือดมันเป็นวุ้นเนาะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งเทคนิคของเพิ่นหรือว่าวิธีเพิ่นเฮ็ดเนาะพริกซอย แล้วก็ต้องมีสะระแหน่หลายๆผักเสริม
กระเทียมเออว่า
ผักเสริมลาบ
ว่าสิไข่ซอยหน่อยๆ
มักเธอดินเด้
ไม่ใช่หมักถั่วดิน
จะได้พอลืมอยู่เพื่อนแล้วมัน
พวกคนก็ซื้อมากับพักเลย
ถั่วดินอยู่ในธงผักเสริมใช่ไหม มีหมักถั่วดินโฮยใส่นี่เป็นมิดนี่
อืมจนไหนต้องไปเอาให้เด้อเห็นน้ำหมดขึ้นเลย
เออ ป้าอยู่ใส่ในเฮือน
ไม่
นี่พี่น้องก็มาท่าเบิ่งเนาะคอยบ่เคยกินแล้วเขาบ่กล้ากินดอกแต่เขาผู้เขาเคยกินเขาติดใจเลยแซ่บไผก็ว่าไผก็อยากกินเลือดแปลงเด้แต่เขาบ่เคยกินดอกก็มาท่าเบิ่งท่าส้มนำกันใส่เครื่องหลายๆเนาะ แล้วก็ก่อนเขาสิกินบีบมะนาว
กัดหมักพริกบีบหมักนาวกะปิ
กันมักพริก กะปิ
บ่เคยกินดอกหันว่าซื้อเห็นเคยกินปะ
อันนั้นที่เห็นอะไร
ปิ้งย่างกิน
ตัวนั้นเพิ่นสิ
แกมเบียร์
สิย่างเนาะ ค่ำมืดตื่นตาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนหลังจากที่ซอยซีนเป็ดที่เราลวกหน่อยหนึ่งแล้วเนาะก็มาคั่ว คั่วให้เนื้อมันสุกพี่น้อง ค่ำแล้วแม่เพิ่นก็ยากได้พี่น้องเฮ็ดแล้วออกไปส่งให้แม่เพิ่นแล้วค่ำๆมืดๆก็ได้เนาะ เอ้ยแต่อีตนคนน้อยผู้เหยียบซ้ายเสื้อตัวเองล้มแล้วจังหน่อยก็ได้ มันมืดเป็นมันแม่งข้าวสารเลยเนาะพี่น้องมืดแหงดอกไฟดอกน้ำบริเปิด ไผอีกมา เฮ็ดแล้วก็สิมีแพรพอน้องแพ้วเนาะกินแล้วก็ อันแล้วก็อีกผู้หนึ่งเนาะแล้วก็บ่าวพร แล้วก็บ่าวจอนนั่นแหละพี่น้องถ้าได้บ่แม่นรถก็จะมาแล้วบ่ รถไผมา
เป็นก้อน
รถบ่าวพรมาเฮ็ดแต่ตารถเปิดประตูหัวมา ในถ้วยเลือดอันนั้นมีหยังในใส่
มี น้ำปลา มี
ตอนนี้ก็ขั่วสิ้นเป็ดสุกแล้วเนาะพี่น้องมันก็สิฮดเข้า น้ำมันน่ะมันได้ใส่
เส้นห่อต้ม
น้ำนัวมันได้ นี่นี่ใส่หยังเนี่ยเกลือแป้งนัว
ใส่แต่เป็นนัวแล้ว
แต่แป้งนัว
อืม
เออเพราะว่าเกลือมันอยู่ในเลือดมันน่ะเนาะ
มีมีน้ำปลา
เกลือกับน้ำปลา
บ่ใส่แต่น้ำปลากับน้ำ
น้ำปลา ตอนนี้ก็ได้เวลาพี่น้องหลังจากที่เลี้ยงสิ้นเป็ดแล้วก็โห้ยโห้ยหมักพริกที่ซอยเนาะ ในกล่องก็น่ะสิเอาไปนะให้แม่เพิ่นเนาะอ่ากินซะลูกกินซะ กินซะ ตบมือตบมืออืมป้อนนมมิวกี้พี่น้องเอ้ยลูกก็อยากนอนนะ ข่อยก็คือสิบ่ได้กินง่ายดอกต้มเป็ดฮะ ยามได้เลยเลิกดื่นพู้นแหละมันไปเปื่อยมิวกี้นอนรับพู้นแหละพี่น้องเอ้ยยากลูกพอดีก็สิพาลูกเข้าไปนอนนะลูกอยากนอนนะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเบิดมือนอนเทื่อเดียวน้อยเดียวแต่เว้นนี่พอ
แป๊บเดียวเบิร์ด
โอ้ยน้ำก็ได้ เอาเดียวก็เบิดแล้วนะ
อุ้ยให้มาที่นี่
บ่ แล้ว แล้วก็โห้ยหัวสิไข่เนาะพี่น้องบักพริกหัวสิไข่
ให้เปิดประตูค่ะ
บ่พ้น
เมื่อไร
อืม
เอาก็เมื่อ
ก็จะสิไปกินอยู่พุ บ่พ้นมาเอามาเอาเป็ดไปปิ้งถ่าเลย เอือบปิ้งถ่าอยู่พุ สิไปกินอยู่เฮือนบ่พร บักถั่วดิน บักนาวได้สักจะบีบใส่บ่วงไปบ่วงมันบ่
เนี่ยสิใส่ตอนกินอะไรตอนเราตักกินแล้วเขาบีบใส่
เอ อสิตักกินบางได้ก็บีบใส่บ่โห้ยผักเสริมพี่น้องมันก็บ่ได้ข้าวแล้วเนื้อเป็ดมันสุกแล้ว
เอ้ยสิเป็นหมูหรือสิเป็นจ่าเด้ เปลี่ยนแปลงบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เป็นหยังต้อง อันนี้เนาะ ผักเสริมเด็ดเด็ดใบมันพี่น้องบ่แม่นผักเสริมที่เขาใส่ลาบหมูเลย อันนี้บ้านเขาเอิ้น ผักหอมลาบหอมลาบ ผักเสริมตัวที่เขากินกับน้ำข้าวปุ้นนะ เอ้ยลูกข่อยก็เป็นผื่นอากาศร้อนผื่นขึ้นเต็มกระโตอยู่ คันนะนี่ อากาศมันร้อนเกิน คนแห่งขี้ร้อนซ้ำ ค่ำแล้วเอาไปส่งให้แม่เพิ่นอีกแล้วนี่แม่เพิ่นรอกินปัดนี่โอ้ยเพิ่นว่า สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นว่าแล้วมื้อนี้ แนวมันค่ำเลยเด้
โอเค
จับเอาลูกจับเอาไว้มาไว้เมื่อกี้
อ่าห้ามได้ปะเนี่ย
ล่างลงเด้อบ่น้ำน้ำต้มมันเหี่ยเขาบ่ว่างนะพอดีพายนังน้อยเขาไปนอนนั่น หลังจากนั้นเนาะพี่น้องก็เท เลือดที่เขาผ่าน้ำต้มแหละ เพิ่นก็รอสักพักหนึ่งมันก็สิกล้ามเนาะเลือดมันกล้ามแล้วก็ เลือดกล้ามแล้วก็พากันตักกินพี่น้องกัดมักพริก บีบมักนาวหวดแล้วก็ตักกิน กัดมักพริกกับกะปิเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิ เห็ดขักเป็นขักหรือเปล่าเนาะถ้ามันเป็นขักก็คือมันกล้าม เห็ดยังนะ อันนี้ไปให้แม่กับ แม่อยู่นะตัวในกล่อง ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับกันเด้อพอพรคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อันขอโตพาไปปี ขอนอนแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเลย